สวัสดีครับ บ่าวแอร์ลูกน้ำโขงตอนบ่ายๆพี่น้อง นัดกับทีมงาน เจ้าถิ่น หาหนู แต่ว่าเป็นจังไดบุครับสีเงียบๆอยู่ ทีมงานก็ได้ อุปกรณ์พี่น้องเลย มีฮอตโป้มพร้อมเลยพี่น้องไม้ เนาะอันนี้ไม้ โอ้ นี่บ่วงเฮาพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นบ่วงบ่วงบ่วง พี่น้องใส่หนู ร้อยหนึ่งก็เหลืออยู่ แปดสิบกว่าหลักพี่น้องมื้อละห้าหลังหกหลัง สูญเสีย ตอนนี้ข้าวเปลือกแม่น้องไผ่ เป็นน้ำข้าวเปลือกนี่บ่ หนู บ่หมานไปหยอดพี่น้องอันนี้เอาไปอ้อย อ้อยซาเนาะ นี่อาวุธ สันตอกพร้อมได้พี่น้อง สันตอกก็พอได้รุ่นนี่ก็รอทีมงานพี่น้องว่าสิจังใด สิไปทางใดกันยังค่อย ติดตามพี่น้อง ทีมงานติดธุระเบิดสุคนพี่น้องบัดเมื่อสิไป <laughs> ผู้หนึ่งก็ไปในเมืองว่าซั่นว่าหลาน ไปในเมืองอีกผู้หนึ่งซั่นว่า เฮ็ดอันครัวบ่ทันแล้วว่าซั่นว่าเนาะเพิ่นเลยว่าสิเอาให้แล้วบัดนี้มันสิคำทางเพิ่นเลยผู้พาไปบัดนี้พี่น้อง หมอเอกก็เลยสิไปใส่น้องนี่แหละครับของผู้ใหญ่บ้านเฮานี่ล่ะเนาะครับเนาะหากิน อัน ในที่ของผู้ใหญ่บ้านเฮานี่ล่ะบ้านดงน้อยเฮานี่ล่ะพี่น้อง วันเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนนะบ่าวแอร์ก็เลยสิ ใส่พอได้รุ่นมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า แต่บางนั้นก็ไปกันหมานมาอยู่พี่น้องตัวสองตัวเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็ ไปใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวมันสิค่ำทาง มันบ่ค่อยเห็นคว้างหนูครับไปค่ำแน่พี่น้องเพราะว่าหญ้ามันหกหลายเนาะครับเนาะ เขาสิไปไกลก็ย่านหลงโคกพี่น้องเพราะว่าบ่แม่นถิ่นของเจ้าของนะให้พาเจ้าถิ่นพาไปก่อน แล้วสิได้อัน รู้จักว่าไสไปไสนะพี่น้อง มามื้อนี้หากิน นำผู้ใหญ่บ้าน นู้นพี่น้องปลามะพร้าวข้ามสระลูกนี้ไปเนาะเพิ่นจะมีอยู่ฝุ่นเนาะ ถ้าแม่นนั่นแล้วมันโคกหนองนาของผู้ใหญ่บ้านพี่น้องเป็นหญ้าอัน หยังพี่น้องเป็นป่องๆเห็นไหม อ่าเพิ่นพางกันบ่ไหวแต่พอส่วนมากเพิ่นก็สิอัน ใส่บ่วงกันพี่น้องบ่วงเนาะบ่วงลวดบ่วงนั่นเฮานี่แหม เนาะครับเนาะบ้านบ่าวแอนี่สิบ่ค่อยมีหลายครับมีผู้ละสิบหลังเศร้าหลังเพราะนั้นแต่ทางพี่นี่ร้อย สองร้อยขึ้นเนาะเพิ่นใส่พี่น้องโอ้ลมวีวี นี่ก็สนาม ออกกำลังกายคือกันได้นะพี่น้องขึ้นมานี่ก็ นี่แล้วออกกำลังกายนั่งเล่นเนาะครับเนาะ บ่าวแอ รถพอเสียงมา แดดแห้งพี่น้อง แล้วบ่าวแอสิลงไปใส่ พุ่นละพี่น้อง เดี๋ยวคุกเข่าใส่พี่น้อง หญ้าป้อง แม่นบ่พี่น้องว่า เออมันมานเด้อ พี่ยาเอ้ย อืม เอามานก็สิแบ่งกัน พ่อผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ดอกพี่น้องอืมบ่เอาไปกินผู้เดียวดอกเบิ่งมื้ออื่นมาลุ้นกันเด้อพี่น้อง ว่ามานบ่ ได้ฮอดสามตัวใหญ่นี่ สิแบ่งผู้ใหญ่ตัวหนึ่งเลยพี่น้องเนาะ บ่าวแอเอาสองก็พอ นะไม้ไว้พี่น้อง พับไว้น้ำเด้พี่น้องปลายมัน ว่ามันยังเวลาล่มมามันสิบ่หูดปิวนี้นะพี่น้องหาเรือล่มมามันแห้งมันนั่นมันสิรูดออกนะเสียบไว้ก็ได้บ่อยู่เด้พี่น้องต้องเสียบไว้สีเล็กๆจักหน่อยแล้วก็ นี่ไม้พี่น้อง ขาวๆนี่แม่นเบิดครับโฟมขาวๆน้ำมันนั่นครับผม บ่าวแอเน้นรอบน้ำพี่น้องเนาะ ขวนหลายก็บ่ดีปานใดพี่น้องบ่าวแอเลย ขออนุญาตถ่ายสีไกลๆจักหน่อยแน่เนาะ ก็ใส่เรียบร้อยครับอัดนี่เลยครับบริเวณนี้เบิดเลยพี่น้อง นี่เลย เดี๋ยวมืออื่นว่าจังใดนี่สิไปขออนุญาตพ่อผู้ใหญ่เพิ่น ตัดทางเขาพี่น้อง ปล่อยหนูฟังซาเนาะบ้านบ่าวแอหรือหยอดเขาเนาะกองเขาสินะพี่น้อง บ้านบ่าวแอคือหยอดซาเนาะครับเนาะ เอามาเบิ่งมืออื่นครับว่าสิโศกสิหมานบ่ พี่น้องเขามาในบ้านในซองก็มาพ่อ เอฟ ซี มาจากกรุงเทพว่าซั่นว่าแล้วสิเดินทางไปทางใดต่อ
ครับกลับบ้านครับ
กลับบ้านใกล้บ่
บ้านตรงหน่อย ฮะ
บ้านน่ะ
บ้านหน่วยบ้านไทยไร
โอ้บ้านหัวใหญ่ไรน่ะเอากับบ้านดงน้อยคือกันตัวซั่นน่ะโอ้ไปอยู่แถวใดกรุงเทพ
อยู่ หนองจอกครับ
น้องจอกน้องจอกนี่มุนบุรีบ่ฮะมินบุรีบ่
แม่นครับ
เดินทางกลับมาบ้านปีใหม่พี่น้องมาจากเมื่อ
สี่หามือวันนะครับ
อ๋อ อ่ารถก็งามคนก็รอพี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม
ครับ
อ่า
มันเป็นตกปลาล่าง
อ่าตัวบ่ปิดฟ้าท้ายบ่ไอ้
ก็ไปยังดอก
เนาะมันใกล้เนาะอ่าอ่าใกล้
มันตกนั่นน่ะ
บ่เป็นหยังบ่แม่นลั่งแล้วว่าตู้เย็นเรามา โอ้พี่น้องเขาก็เดินทางมาแล้วเนาะกรุงเทพกรุงไทย สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง คืนนี้ ลมครับมื้อนี้ล่ะอากาศเย็น เย็นกว่าซุมื้อแล้วก็ลมแห้งครับเมื่อคืนนี่พี่น้อง สั่นตอกก็บ่ได้ยินฮอดเสียงสั่นตอกมันลมแห้ง จนฮอดเช้าเลยนะพี่น้องเนาะ บ่าวแอก็เลย ไปยามหนู ก็มานอน หาก็ตื่นพี่น้อง ก็เลยสิไปยามอีก ได้สองหางมื้อนี้พี่น้องอุ้ย บ่าวแอก็จักสิเอาจังได๋ถอดทั้งหลักมาเลยทั้งบ่วงมาเลยพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง พี่น้อง ได้สองตัวใหญ่อยู่พี่น้องงามอยู่ เอาเอาเอาเต้นไปได้เสยพี่น้องเอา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 พี่น้อง โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยตายตายพี่น้อง งาน โอ้เล่นไปเสยพี่น้อง เอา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 โอ้แห้งอีหลี เฮ้ย อ่าเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมเดี๋ยวเบ้าเออัน เอาหนูร่วมกันก่อนเนาะครับเนาะแล้วไปอัน ยามบ่วงหนูแต่เบ้าเอสิบกู้หรอกครับสิปล่อยไปเลย ไปพี่น้องบัดนี้ ไปต่อ เดี๋ยวเอาขวดก่อน ขวดไปพร้อมพี่น้องไปเฮ็ดบ่วง <laughs> ไปหูดบ่วงใหม่เนาะ ไปหาหนูแม่น้องไผ่ไปน้ำบ่ได้พี่น้อง ลุยป่า ลุยโคกโพด นะ ยามมื้อเช้าสิมานบ่พี่น้อง โคกหนองนาผู้ใหญ่บ้าน นะหลังแรกพี่น้อง เป็นจังได โอ้ขาวๆนี่อยู่ไสเนาะ เหี่ยวเฮา เอ้ยโอ้หลุดแล้วพี่น้อง น่ะหลุด นี่ ส้นบ่วงหลุดเลยพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดใหม่พี่น้อง โอ้เด็กน้อยเล่นวาวพี่น้องเด็กน้อย ลูกหลานมาจากกรุงเทพเพิ่นเล่นวาว <laughs> มื้อนี้สั่นอากาศหนาวพร้อมแหม <coughs> โอ้ นี่ หนูใหญ่หรือหนูน้อยล่ะพี่น้อง นี่ได้ขวดนะพี่น้องประโยชน์ของขวด ต้องเอาข้องใส่ข้อเลยพี่น้อง นี่เรียบร้อยพี่น้องดัดแหน่จักหน่อย หนูน้อยหนูใหญ่ก็จัดเลยพี่น้อง สิได้เติมอีกจักโตบ่ หลังนี้ไปใส่ละพี่น้อง โอ้ยนี่เราก็ได้โอ้ยบ่เห็นพี่น้อง <laughs> เอาไว้ในหลายก็ได้โอ้ยลี่คักลี่แน่ลี่ฮอดเจ้าของ โอ้ย บ่มานให้จักโตบ่สามโตก็สิได้แบ่ง ผู้ใหญ่บ้านจักโตแหน่ซั่นเด้พี่น้อง ก็ยังบ่มีผลงาน อึ๊บ เออหนูบ่เที่ยวบ่พี่น้องอันนี้ก็บ่ ชัดเจนเลยพี่น้อง เบิ่งบ่วงนำพี่น้องบ่วงครับมัน นั่นก็ได้เอาอัน นั่นอีก เอ้ก็ขวดหลายอยู่เลยพี่น้องหม้องนี้ หนูน่ะ คักอยู่เด้ เพิ่นบ่เที่ยวคลองเก่าบ่ แปลงบ่วงนำพี่น้อง มื้อแลงก็บ่ได้แปลงยาก มื้อแลงก็บ่มีลมบ่าวแอก็ขึ้นหน้าโคกนะครับ ไปหาอัน สั่นตอกลองเบิ่ง อ้อบ่มีให้จักโตบ่ ว่า เสร็จแล้วพี่น้องอันนี้ก็บ่รูด เล่นคักอยู่เด้พี่น้องหนูน่ะ หรือเขาเจ้าก็เอาไปแร่แล้ว หลายคนเนาะมีแต่เซียนเด้พี่น้อง แล้วมื้อนี้สิพาไปแวะเบิ่งเซียนใหญ่ เพิ่นไปหาทางใดบุครับ ฮะ อันนี้รูดบ่ล่ะ โอ้รูดอยู่พี่น้อง บ่ถูกพี่น้องรูดซื่อๆรูดบ่ล่ะ บ่รูดอยู่ โอ้อันนี้คือติดกันคักเถอะล่ะพี่น้อง โอ้นั่นยังมีอยู่ ใส่ระบาดนี่พี่น้อง ทั้งพุ่นบ่บัดนี้ อืมหลวงพ่อใหญ่ก็สิมาบิณฑบาต มาอยู่พี่บ่าวแอก็ได้ใส่บาตรแทบซุมื้ออยู่เด้อพี่น้อง คือคือคือ นี่ล่ะ อันนี้ก็หม่องดีดีเด้พี่น้อง โอ้รูดคือกันพี่น้อง หม่องสุดยอดเลยหม่องนี้ไม้เด็ดเลยพี่น้อง โอ้ เอาน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ไม้เด็ดเลยหม่องนี้ รูดแต่บ่ติดพี่น้อง อ่า คือว่ามีหนูผ่านก็โอเคอยู่พี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้หาปลาพี่น้องมาอยู่บ้านแม่น้องไผ่หาหนู หาหนู มา มา มันมันเจ้า ใส่ละลังนี่พี่น้องอยู่ใส่ละ ลังนี่ก็ลูดอีกดิ โอ้ลูดตัวพี่น้อง โอ้ยบ่ลูดตาลายตัวนี้โอ้ย เดี๋ยวบ่เห็นฮอดบ่วงเจ้าบ่วงเจ้าของพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นมาแล้วก็ลูดจักหน่อยพี่น้องเพื่อความ หล่อลื่น เดี๋ยวเพิ่นสิทำงานอีกมื้ออื่นนี่ แล้วมันลุ้นกันพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกัน ทางไปจังใดล่ะพี่น้อง เปลี่ยนมาให้พี่กันนะ โอ้หูมันอยู่นี่ตัวนี้พี่น้องหูใหญ่ โอ้ส้นพี่น้อง ส้นดีอยู่ข้างนี้ นี่ ว่ามีตัวหนูน้อย บอกแอว่า ว่ามันส้น ไล่กันเลยไหมสามหลังสี่หลังพี่น้อง ถ้าหนูใหญ่นี่บ่าวแอก็ว่ามันจิ ตึงให้อยู่ บัดคู่หลังพี่น้อง มีแต่ลูด บ่มานหนูใหญ่ให้จักโตเลย อ่ะถือว่าสองโตถือว่ามานแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปแวะเบิ่งพานใหญ่เพิ่นก่อนครับ ว่าเพิ่น ได้มาบ่ ปกติเพิ่นก็บ่พลาดดอกเพิ่นไปไกลพี่น้องบ่าวแอก็สิไปก็ไป บ่โฮมจังหวะกันจักเทื่อแล้วอีกอย่างบ่ไปไกลคักกะ ยันลงบ้านทันเด้พี่น้องอะแดดแจ่มๆพี่น้อง อืม <coughs> มันลมหนาวพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ลมก็แห้ง นี่ยังยังบ่แห้งพอเมื่อคืนนี่เด้พี่น้องเมื่อคืนนี่สั่นตอกนี่โอ้บ่รู้เรื่องเลย พืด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 อยู่ เสียงธนูอันวาวเพิ่นก็ดังคักดังแน่เนาะลมแห้ง ไปพี่น้องกลับบ้านได้สองตัวคือว่าได้อยู่ได้กินอยู่ นี่บรรยากาศอยู่บ้านดงน้อยบ้านแม่น้องไผ่พี่น้อง มีธงมีทา มีไห่มีนา บ้านบ่าวแอมีแต่ภูเขากับแม่น้ำเด้พี่น้อง แต่บ่ค่อยมีหมอกคือบ้านบ่าวแอเนาะครับเนาะ โอ้ผู้สาวลัดทางพี่น้อง
สวัสดีจ้าแม่น้องไฟจ้ะ
โอ้ รถจอดก่อนแหน่เนาะพี่น้อง ว่ามีจักตัวเศร้านี่
นี่จะโต
อืมนั่นละได้พอได้นั่นนะ
เป็นตะแขนอยู่ข้าง
เออ นั่นเห็นบ่
ๆทั้งนี้ก็มันอยู่ดอก
เออ
มันช่วงนี้มันหายากจ้ะ
ใหญ่
บ่คือช่วงเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ
อืม
ถือว่าหมานอยู่ตัวใหญ่ๆสองตัว แม่น้องไผเสีย นั่นเด้
เฮ็ดหยังเฮ็ดกับข้าวบ่เดี๋ยวค่อยคั่ว
แม่น
เอาครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe วุ่นแล้วบ่าวแอกด subscribe ว่าซั่นว่าขอบคุณหลายๆครับเป็นกำลังใจครับน้องครับเนาะเอาสุขสำบายดีพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าโชคดีปีใหม่เด้อพี่น้อง